ฉันเพิ่งจะเลิกงานมา แล้วได้นั่งรถไฟฟ้าขบวนสุดท้าย แต่ว่า รถไฟฟ้าขบวนนี้ มันมีกฎแปลกๆให้ฉันปฏิบัติตามด้วยเหรอเนี่ย นี่ก็เป็นเวลาดึกเสียจนใกล้ช่วงเที่ยงคืนแล้ว ฉันที่ไม่มีทางเลือกในการเดินทางมากนัก ก็ตัดสินใจขึ้นรถไฟฟ้าสถานีใกล้ๆออฟฟิศ เพื่อกลับจากที่ทำงานไปยังบ้านที่เป็นจุดหมายปลายทาง อย่างน้อยก็ยังทันรถไฟฟ้ารอบสุดท้ายที่วิ่งจนดึก ช่างโชคดีอะไรอย่างนี้นะ และแล้วรถไฟฟ้าเที่ยวสุดท้ายที่ฉันเป็นหนึ่งในผู้โดยสารก็ค่อยๆเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง สถานีแล้วสถานีเล่า จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ฉันก็พบว่าฉันเป็นหนึ่งในผู้โดยสารแบบหนึ่งจริงๆ เพราะแน่ละ ตอนนี้เหลือฉันแค่คนเดียวที่ยังนั่งอยู่ในรถไฟขบวนนี้เสร็จแล้ว แม้จะรู้แก่ใจในเวลาย่ำเข้าช่วงเที่ยงคืนแบบนี้ ก็คงจะมองไม่เห็นภาพวิวด้านนอกในตอนที่รถวิ่งผ่าน แต่ฉันก็ยังคงนั่งเหม่อมองออกไปข้างนอกหน้าต่างด้วยความเคยชิน แต่แล้วขณะที่ฉันกำลังนั่งเหม่ออยู่คนเดียวบนรถไฟขบวนสุดท้าย จู่ๆก็มีกระดาษโน้ตที่ไม่มีที่มาปลิวมาตกอยู่ตรงหน้า เนื้อความของมันถูกเขียนเอาไว้ว่า ถ้าคุณกำลังอ่านกระดาษแผ่นนี้อยู่ นั่นแปลว่าโชคไม่ดีนักที่เราได้เจอกัน วันนี้ไม่ใช่วันของคุณ แต่ถ้าคุณทำตามกฎด้านล่างนี้ คุณจะปลอดภัยไปจนกว่าจะถึงปลายทาง ให้ตายเถอะ แค่ทำงานแบบนรกแตกมาทั้งวันนี่ ก็ทำให้รู้อยู่แล้วละว่าวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน ทำไมต้องมีไอ้กระดาษบ้านนี่มาตอกย้ำกันด้วยเนี่ย หลังจากถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่าย ฉันก็ค่อยๆกวาดสายตาไปตามข้อความที่ปรากฏอยู่บนกระดาษนั่นทีละข้อ กฎข้อที่1ถ้าคุณได้ยินเสียงประกาศดังขึ้นว่า รถไฟฟ้ากำลังจัดการจราจร อย่าตกใจ และอย่ามองออกไปด้านนอก คุณไม่อยากเห็นสิ่งที่อยู่นอกรถระหว่างที่รถไฟของคุณกำลังจอดหรอก กฎข้อที่2คุณอาจจะเห็นใครสักคนเดินขึ้นรถไฟในอีกไม่กี่สถานีหลังจากนี้ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะชวนคุณพูดคุยอะไรก็ตาม จงเงียบไว้ และทำเหมือนคุณไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น กฎข้อที่3ถ้าจู่ๆมีนายสถานีเดินมาพูดกับคุณว่า รถไฟขบวนนี้มีเหตุขัดข้อง ขอให้ลงจากรถเพื่อรอขบวนถัดไป จำไว้ว่าอย่าลงจากรถเด็ดขาด ยกเว้นกรณีที่คุณได้ยินเสียงประกาศแจ้งเตือนนี้บนรถไฟฟ้าก่อนหน้าสถานการณ์ในข้างต้น ขอโทษนะจ๊ะ ฉันเงยหน้าจากกระดาษนั่นขึ้นมาตามเสียงเรียกของใครบางคน หนูจ๊ะ ถ้าป้าจะนั่งไปลงที่สถานี E09 ป้านั่งขบวนฝั่งนี้ถูกต้องไหมจ๊ะ คุณป้าท่าทางใจดีคนหนึ่งเดินเข้ามาถามทาง จะว่าไปแล้ว ฉันเองไม่ทันได้สังเกตเลยว่าเธอคนนี้ขึ้นมาจากสถานีที่รถเพิ่งจอดเมื่อครู่นี้ หรือว่าเดินมาจากรถไฟตู้อื่นกันแน่ โอ้พระเจ้า กฎข้อที่2ที่ฉันเพิ่งอ่านไปแวบเข้ามาในหัว มือซ้ายเผลอกำแน่นเสียจนกระดาษใบเล็กยับเข้าหากันดังแกรบ ตอบหรือไม่ตอบดีนะ ถ้าเกิดว่าเธอเพิ่งขึ้นรถไฟมาตอนที่ฉันกำลังก้มหน้าอ่านกฎบ้าๆพวกนั้นก็แย่นะสิ ยิ่งคิดยิ่งไม่แน่ใจว่าควรจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้า เพราะอีกใจหนึ่งก็ยังไม่อยากจะเชื่อกระดาษใบนั้นมากนัก ฉันตัดสินใจลองลุกขึ้นยืน และเดินหนีไปที่รถไฟตู้อื่นโดยไม่รู้เลยว่า คุณป้าคนนั้นมองด้วยสายตาไม่พอใจไล่ตามหลังมา เมื่อหลุดออกจากบททดสอบแรกได้ ฉันก็เดินไปหยุดอยู่ที่หน้าตู้สุดของรถไฟขบวนนี้ รถไฟยังคงวิ่งไม่หยุดอย่างที่ควรจะเป็น ฉันมองไปรอบๆจนทั่ว หลังจากไม่เห็นสิ่งผิดปกติ ฉันก็นั่งลง และเริ่มอ่านกฎข้อที่เหลือต่อ กฎข้อที่ 4 ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องปกติที่คุณจะเจอแมวอยู่ในรถไฟ ถ้าคุณโชคดีที่ได้เจอเข้าก็ขอให้ปล่อยเธอไป หรือคุณจะเล่นกับเธอก็ได้ มีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวที่คุณต้องระวังไว้ ถ้าเธอกำลังนั่งนิ่งและจ้องไปที่มุมใดมุมหนึ่งของรถ อย่ายุ่งกับเธอ นั่นเป็นวิธีที่เธอระวังภัยให้ผู้โดยสารที่อยู่บนรถไฟขบวนสุดท้าย กฎข้อที่ 5 ในกรณีที่คุณเห็นกระเป๋าที่ไม่มีเจ้าของในขบวนรถไฟ โปรดเดินไปกดปุ่มแจ้งพนักงานรถไฟทันที ไม่ต้องสนใจว่าจะมีคนตอบกลับหรือเปล่า และอย่าเปิดกระเป๋าใบนั้นเด็ดขาด ของด้านในอาจเป็นทองคำ สิ่งต้องห้าม สิ่งมีชีวิต หรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตก็เป็นได้ คุณไม่สามารถย้อนเวลาเพื่อลบภาพสิ่งที่คุณเห็นในกระเป๋านั้นได้ กรุณาตัดสินใจให้ดี เมื่ออ่านจบแล้วฉันก็เงยหน้า ก่อนจะกวาดสายตาไปรอบๆอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีกระเป๋าพิสดารใบไหนวางอยู่ใกล้ๆ เมื่อไม่พบอะไรผิดปกติ ฉันก็รู้สึกโล่งใจ จากนั้นก็ชะโงกหน้าไปดูรถไฟตู้ข้างๆ เพื่อมองหากระเป๋านั้นด้วย และฉันก็พบกับสายตาคู่หนึ่งที่จ้องกลับมา แมวตัวนั้นที่อยู่ในกฎข้อที่ 4เหรอ ฉันเริ่มคิดว่ากฎเหล่านั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แง่ล่ะ คุณไม่มีทางเจอแมวอยู่ในระบบรถไฟฟ้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนๆก็ตาม ฉันรู้สึกโชคดีชะมัดที่เจอแมวผู้พิทักษ์นั่น ส่วนโชคร้ายก็คือ มันกำลังนั่งนิ่งและจ้องมายังทิศที่ฉันกำลังนั่งอยู่ แต่มันกลับไม่ได้จ้องมาที่ฉัน ราวกับว่าโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ ฉันสัมผัสได้ถึงหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นรัวมากกว่าปกติ มันไม่ได้จ้องฉันจริงอย่างที่ฉันคิด แต่กำลังจ้องมาที่มุมบางมุมในตู้รถไฟที่ฉันกำลังนั่งอยู่ต่างหาก ลำคอของฉันแห้งผาก ไม่มีแม้กระทั่งน้ำลายให้กลืนด้วยซ้ำ ฉันพยายามหยิบกระดาษยับๆนั่นกลับขึ้นมาอ่านต่อ อย่างน้อยเจ้าแมวนั่นคงจะจ้องบางสิ่งเอาไว้ เพื่อให้ฉันปลอดภัยสินะ กฎข้อที่ 6 รถไฟเที่ยวกลางคืนอาจมีปัญหาระบบไฟฟ้าขัดข้องได้ ขอให้คุณเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้ตลอดเวลา และหากไฟดับ ขอให้คุณเปิดแฟลชทิ้งไว้ จนกว่าไฟจะกลับมาทำงานเป็นปกติ อย่าตกอยู่ในความมืดเพียงลำพังโดยเด็ดขาด กฎข้อที่ 7 ถ้าคุณได้ยินเสียงประกาศว่า อีกไม่เกิน2สถานีคุณจะถึงสถานีปลายทาง เรามีข้อควรระวังดังนี้ หากทุกอย่างดูปกติ ขอให้อดทนไปจนกว่าจะถึงปลายทาง ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร มองเห็นสิ่งใด หรือเกิดอะไรขึ้นในรถไฟ จงทำเหมือนคุณไม่มีตัวตนในรถไฟขบวนนั้น ยกเว้นคุณกำลังอุ้มแมวคุ้มภัยที่แสนน่ารักอยู่ มันจะพาคุณลงที่สถานีปลายทางอย่างปลอดภัย หากมีไฟกระพริบเมื่อคุณได้ยินเสียงประกาศ คุณจะต้องลงสถานีถัดไปทันที นั่นคือสถานีปลายทางที่คุณต้องลง ถ้าหากคุณเผลอนั่งเลยไปจนถึงอีกสถานีหนึ่งแล้วล่ะก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณอาจจะไม่สามารถกลับไปยังที่ที่คุณจากมาได้ จากนั้นไฟก็กระพริบทันทีที่ฉันอ่านกฎข้อที่ 7 จบ พร้อมกับเสียงประกาศที่ดังขึ้น แจ้งให้รู้ว่าอีก2สถานีก็จะถึงปลายทาง มันเป็นสัญญาณเตือนให้ฉันรู้ว่าตัวเองต้องลงที่สถานีหน้าทันที ระหว่างที่สายตากำลังเหลือบไปมองจุดที่แมวน้อยตัวนั้นเคยนั่งจ้องมายังตู้ของฉัน จู่ๆไฟบนรถไฟก็ดับลง พร้อมกับรถไฟที่กระชากอย่างรุนแรง ราวกับโดนเบรกกระทันหัน โทรศัพท์มือถือที่เคยอยู่ในมือขวาของฉันกระเด็นหล่นลงไปที่พื้น ฉันจึงรีบลงไปคลานเข่าหาโทรศัพท์ท่ามกลางความมืดในทันที โชคดีที่โทรศัพท์หล่นไปไม่ไกลนัก เมื่อเก็บได้แล้ว ฉันก็รีบเปิดแฟลชจากเมนูลัด จากนั้นแสงสว่างจากโทรศัพท์มือถือก็ปรากฏขึ้นในเวลาเสี้ยววินาที ระหว่างที่ฉันคลานอยู่ที่พื้น ข้างหูซ้ายก็ได้ยินเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตบางอย่างดังขึ้น ระหว่างที่หัวใจแทบจะร่วงไปอยู่ตาตุ่ม ก็พบว่าเป็นเจ้าแมวเหมียวนี่เองที่เดินเข้ามาหาฉันระหว่างที่ไฟดับ ฉันค่อยๆอุ้มแมวตัวนั้นขยับมานั่งด้วยกันที่มุมใกล้ประตูรถไฟฟ้าบานหนึ่ง ผ่านไปราวๆ3 นาทีหลังจากที่รถไฟฟ้าจอดสนิท พร้อมกับความมืดมิดที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ แบตโทรศัพท์ของฉันเริ่มเหลือน้อยลงทุกที และแน่นอนว่าฉันไม่มีแบตสำรองซะด้วย ถ้าแบตหมดก่อนที่ไฟจะกลับมาคงแย่แน่ ราวกับว่ารู้ความคิดของฉัน จู่ๆไฟบนรถไฟฟ้าก็ค่อยๆกระพริบกลับมาทีละจุด พร้อมกับเงาบางอย่างที่แวบผ่านไปมาทางหางตา ฉันพยายามไม่สนใจพวกมัน และตั้งสมาธิจ้องไปยังแมวตัวน้อยตรงหน้า พร้อมหัวใจที่กำลังตื่นตระหนก สถานีต่อไป E13 เสียงประกาศสถานีถัดไปดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ชื่อสถานีที่ฉันจะต้องลง แต่เพราะกฎบ้าๆนั่นเหมือนสลักไว้ในหัวฉันเรียบร้อย เพราะงั้นฉันต้องลงที่สถานีนี้ให้ได้ เพื่อย้ำเตือนตัวเอง ฉันจึงลุกขึ้นเพื่อยืนมองเส้นทางด้านนอกขบวนรถ ด้านนอกก็ดูเหมือนรถไฟฟ้ากำลังวิ่งเข้าสู่สถานีบางเขนอย่างที่ฉันไม่เคยลงแบบไม่มีผิดเพี้ยน ที่จริงแล้วฉันอยากจะเชื่อในความคิดของตัวเอง แต่จากสถานการณ์ตรงนี้ ก็คงต้องยอมลองเลือกที่จะเชื่อกฎนั่นอีกสักครั้ง ถ้าหากว่าลงผิดสถานี อย่างมากก็แค่ต่อรถเพิ่มอีกนิดหน่อย มันก็คงจะดีกว่าการตีตั๋วรถไฟเที่ยวสุดท้ายและไม่มีวันได้กลับมาแน่ๆ หลังจากนั้นไม่นาน รถไฟฟ้าก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปจอดเทียบท่าที่ชานชาลาที่มีป้ายระบุไว้ว่า E13 ประตูรถไฟฟ้าเปิดเหมือนปกติ ฉันบอกลาเจ้าเหมียวน้อยที่นั่งอยู่หน้าประตู ก่อนจะก้าวออกจากนอกรถไป ทันทีที่ฉันพ้นจากขบวนรถไฟ เสียงประตูรถก็ปิดดังสนั่น ราวกับไม่พอใจอะไรบางอย่าง ฉันเงยหน้ามองรอบๆชานชาลาอีกครั้ง แล้วก็พบว่าป้ายที่เคยเขียนว่าสถานี E13 ที่เมื่อมองออกมาจากรถไฟนั้น คราวนี้มันกลับถูกเขียนด้วยชื่อของสถานี E12 อย่างที่ฉันควรจะต้องลง จู่ๆฉันก็รู้สึกชาไปทั้งตัว นี่มันอะไรกันนะ ทั้งที่ในมือยังคงกำกระดาษโน้ตที่เขียนกฎเหล่านั้นไว้แน่น แต่กลับไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเรื่องจริง ร่างกายของฉันย่อมไวกว่าความคิด ฉันรีบเดินสับเท้าออกจากชานชาลา โดยไม่หันหลังกลับไปมองที่รถไฟขบวนนั้นอีกเลย ภาพของรถไฟฟ้าที่กำลังมุ่งตรงไปยังสถานีถัดไป รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถไฟฟ้าเที่ยวนี้ คงจะติดอยู่ในความทรงจำของฉัน ไปอีกนานแสนนาน เรื่อง กฎเก่าของโรงเรียนผม ถ้าพูดถึงโรงเรียน มันก็ต้องมีกฎระเบียบที่ตามมา บางอย่างมันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลหรอกนะ แต่ที่นี่มันมีกฎอยู่ชุดหนึ่งที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว มันแปลกและค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว มันเป็นกฎของการเรียนในอาคารไม้เก่าที่ไม่มีตอนนี้แล้ว ผมว่าไม่มีใครจะรู้เรื่องพวกนี้อีกแล้วล่ะ นอกจากผมและเพื่อนๆ นับจากรุ่นนี้ไปคงเลือนไปเอง อาคารนี้เป็นอาคารเรียนที่พวกผมจะต้องเข้าไปเรียนวิชาภาษาไทย สังคม หรือวิชาประวัติศาสตร์ สาเหตุที่เราต้องไปเรียนตรงนั้นก็เป็นเพราะว่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆที่นั่น อย่างเช่นแผนที่โลกขนาดใหญ่ หัวโขน อาวุธจำลอง หุ่นใส่ชุดไทย รวมถึงบรรยากาศที่ทำให้พวกเราเหมือนได้ไปอยู่ในบทเรียนของหนังสือเรียน ไปนั่งเรียนในอาคารไม้ มีกระดานดำกับชอล์ก ขนาดโต๊ะก็ยังเป็นโต๊ะไม้เก่าๆ แต่ก็ยังดูแลรักษาอย่างดี แถมอาคารนี้ยังมีรูปร่างเหมือนกับเรือนไทยอีก บรรยากาศมันให้มากๆเลยล่ะ แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ ก็คือมันมีกฎสำหรับอาคารนั้น มันไม่ใช่กฎธรรมดาที่พวกเราเจอกัน แต่มันทำให้พวกเราบางคนไม่กล้าขึ้นอาคารนี้เลย กฎการใช้งานอาคาร 3 กฎข้อที่ 1 ห้ามให้เข้าใช้อาคาร 3 ก่อนเวลาตี 3 และหลังเวลา 3 ทุ่ม กฎข้อที่ 2 ห้ามไหว้ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในอาคาร 3 โดยเฉพาะพระ กฎข้อที่ 3 ห้ามใส่สร้อยพระเครื่องเข้าอาคาร กฎข้อที่ 4 ก่อนที่จะเข้าไปในห้องจัดแสดงต้องถอดรองเท้าก่อน แต่ถือเข้าไปใส่ในห้อง และเมื่อจะออกจากห้องจัดแสดง ก็ให้ทำแบบเดียวกัน กฎข้อที่ 5 ห้ามเปิดหน้าต่างที่มีสีแดงทาอยู่ กฎข้อที่ 6 ห้ามมองลงไปในช่องว่างระหว่างแผ่นไม้ กฎพวกนี้แทบไม่ได้รบกวนการเรียนของพวกเราเลย ยกเว้นแต่บางครั้งก็มีคนแหกกฎ พลอยแทบจะเสียสติหลังจากที่เธอลืมถอดสร้อยพระก่อนเข้าอาคาร เธอบอกว่ามันมีนักเรียนใส่กางเกงสีกากีคอยจ้องเธอตลอดเวลาที่เรียน ทุกครั้งที่เธอมองกระจกในห้องจัดแสดง เงาของเด็กคนนั้นก็เข้าใกล้เธอเรื่อยๆ คาบนั้นเธอร้องกรีดและสลบไปเลย อีกคนหนึ่งที่โดนเหมือนกันก็คือบอล บอลดันเผลอไปเปิดหน้าต่างนั่น คาบนั้นเขาบ่นเสมอว่าอากาศมันร้อนแปลกๆ ขณะตอนที่เขาไปเรียนคาบอื่นที่อยู่ในห้องแอร์ เขาก็ยังบ่นอย่างนั้น จนเป็นลมและสลบไป ที่แปลกก็คืออาการของเขาเหมือนกับคนเป็นลมแดด ทั้งๆที่อยู่ในห้องแอร์ ที่เลวร้ายที่สุดก็คือผมเอง วันนั้นผมจำได้ว่าผมไหว้พระองค์หนึ่งที่ตั้งอยู่ในห้องจัดแสดง ช่วงก่อนที่เพื่อนจะเข้าห้องกัน ตอนจบคาบผมก็ไม่เห็นพระที่ตั้งอยู่ตรงนั้นแล้ว ผมกลับบ้านนอนตามปกติ แต่ผมก็สะดุ้งตื่น พบว่าตอนนี้ผมอยู่ในห้องจัดแสดงของอาคาร3ผมใส่ชุดนักเรียนแต่ไม่มีตราของโรงเรียน คน ผี หรือตัวอะไรก็ตามที่ใส่ชุดครูกำลังล้อมผม กลิ่นพวกมันเหม็นเน่าเหมือนซากศพ สีผิวพวกมันซีดผิดมนุษย์ รอยยิ้มที่แทบจะฉีกถึงรูหูและตาที่ขาวโพลนทำให้ผมสั่นกลัว ผมมองดูนาฬิกาที่ผนัง มันบอกเวลาว่า4 ทุ่ม นี่มันกฎข้อแรกชัดๆ บรรยากาศอาคาร3ตอนกลางคืนนี่อย่างวังเวง ตัวประหลาดนั้นไม่ได้ทำอะไรนอกจากยืนยิ้มและจ้องมองผม ผมลุกขึ้นและเดินหนีพวกมัน แต่พวกมันก็ยังเดินยิ้มตามมาอยู่ดี ตอนนี้ผมต้องออกจากอาคาร3ให้ได้ แต่ผมก็ดันเจอตัวอ้วนที่ยืนขวางทาง ใบหน้ามันเหมือนกับพวกผีหน้ายิ้มที่ตามผมมา แต่ว่าใส่ชุดนักเรียน มันเอามือชี้ไปที่ห้องเรียนราวกับว่าจะให้ผมเข้าไปในนั้น ผมแทบจะร้องไห้ออกมาเมื่อผมเห็นสิ่งที่อยู่ในห้อง ในห้องเรียนนั้น มีคนที่เคยมีปัญหากับผมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยบูลลี่น้องชายของผม ครูที่เคยโดนผมต่อยหน้าทำผมเลือดออก พวกที่เคยไถตังผม พวกมันมาอยู่ในห้องพร้อมหน้าพร้อมตา แถมมองผมด้วยสีหน้าโกรธจัด มีเลือดไหลออกจากตา และแผลไฟไหม้ พอมันเห็นผม พวกมันก็รีบวิ่งออกมาเหมือนจะฆ่าผมซะงั้น ผมวิ่งหนีสุดชีวิตแบบติดสปีด เสียงเท้ากระทบไม้ดังตึงตัง ดังพร้อมกับเสียงด่าทอของพวกผีอาฆาตที่ไล่ตามผมมา ผมรีบวิ่งลงบันไดไปที่ชั้นหนึ่ง แต่ว่าเหมือนว่าบันไดนี้ลงยังไงมันก็อยู่ที่ชั้นสอง ตอนนี้ผมวิ่งแทบไม่ได้แล้ว และพวกมันก็กำลังถืออาวุธวิ่งตามลงมา ผมเห็นหน้าต่างบานหนึ่ง ผมจำได้ว่ามันมีถังขยะอยู่ข้างล่าง ถ้าผมหนีจากช่องหน้าต่าง ผมจะหล่นบนกองขยะ ผมจะไม่ตายแน่ๆ ถึงมันจะเหม็นหน่อยก็เถอะ ผมเปิดมันโดยที่ไม่สนสีแดงที่ทาป้ายไว้ ผมตกลงมาบนกองขยะเน่าๆ ก่อนที่จะปีนรั้วหนีออกจากโรงเรียนและกลับบ้าน ในวันต่อมา ผมก็เอารูปชุดนักเรียนที่ผมโดนเปลี่ยนไปถามกับครูสังคมที่เป็นคนให้ใช้อาคารนั้น ผมได้เรื่องมาว่า มันเป็นอาคารของโรงเรียนอื่นที่เคยอยู่ที่เดียวกับโรงเรียนของผม แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่มีใครคิดที่จะทุบอาคารนี้ ครูก็เล่ามาเหมือนกันว่าเคยโดนจับมาที่อาคารตอน4 ทุ่ม เพราะว่าเผลอไปไหว้พระข้างใน แต่ครูไม่เห็นใครในห้องเรียน และไม่มีตัวประหลาดที่ผมเห็นเมื่อคืนอีกด้วย เธอพยายามจะคัดค้านในการใช้อาคารนี้ภายหลัง แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ ถึงจะมีนักเรียนที่เล่าเรื่องแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้มีใครสนเลย ครูเสียใจที่อนุมัติให้ใช้อาคารนี้ ในวันเสาร์ช่วงปิดเทอม ผมได้แอบเข้าไปที่โรงเรียน หลบกล้องวงจรปิด ผมมาที่อาคาร3นี่แหละ ผมสงสัยกฎข้อที่เหลือ เรื่องการถอดรองเท้า แล้วก็ช่องไม้ ผมลองใส่รองเท้า แล้วก็เดินเข้ามา ผมรู้สึกว่าผมกำลังเดินอยู่บนโคลนอะไรสักอย่าง มันยกเท้าลำบากมาก ผมเดินออกจากห้องแล้วเอามือคลำพื้นดู มันก็เป็นไม้ปกติ ผมลองถอดรองเท้าเข้ามา มันปกติ จนกระทั่งผมเดินผ่านช่องไม้ มันเหมือนมีใครเอานิ้วจิ้มไปที่เท้าของผม ผมลองยกเท้าออก มันไม่มีอะไร พอวางเท้า ก็เหมือนมีนิ้วมาจิ้มเท้าอีก ตอนนี้ผมลองมองเข้าไปในช่องไม้ ผมอ๋อทันที ถ้าตามตรรกะแล้ว มันควรจะเป็นห้องพักครู แต่สิ่งที่ผมเห็นคือห้องเรียนแบบเดียวกับที่ผมอยู่ มีใครบางคนอยู่ข้างล่าง เขาเหมือนใส่ชุดสีขาวๆ มีลูกประคำห้อยคอดูท่าทางคล้ายหมอผี แต่มันก็ไม่ใช่หมอผีแน่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นหมอผีจริงๆ แขนของมันจะไม่ยาวขนาดนั้น พวกมัน ที่สำคัญมันมีโครงกระดูกที่อยู่ตรงมุมห้อง และซากศพที่นั่งอยู่บนโต๊ะเรียน ผมว่ามือที่จิ้มเท้าผมน่าจะเป็นมือของเจ้าตัวหมอผีนั่นแน่ๆ ตอนนี้ผมไม่สงสัยอะไรกับอาคารนี้อีกแล้ว มันเป็นอาคารที่รวมตัวประหลาดและวิญญาณอาฆาต ผมเอาน้ำมันเตรียมราดอาคารแห่งนี้ จากนั้นผมได้จุดไม้ขีด แล้วก็โยนเข้าไปในอาคาร ตอนนี้มันเป็นแค่กองเพลิงไปแล้ว ความลับทุกอย่างมันจะหายไปพร้อมกับอาคารนี้ ผมไม่ชอบให้ใครก็ตามมารู้สิ่งที่ผมทำ และนี่ก็คือการวางเพลิงครั้งแรกของผม ที่ไม่ได้กล่าวว่าจะฆ่าใครเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะโอ้โหวันนี้เนี่ยครับมีมาให้ฟังถึง2เรื่องด้วยกันนะฮะเป็นกฎแปลกๆจากการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายแล้วก็เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของกฎของโรงเรียนเก่าเพื่อนๆชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าส่วนตัวผมมาชอบทั้ง2เรื่องเลยนะครับให้ความหลอนที่แตกต่างกันเรื่องแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรถ้าเกิดว่าไม่ลงสถานีที่ E13 นะตอนนั้นส่วนเรื่องที่2เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครเข้าไปใช้ในอาคารเรียนนี้อีกก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรแปลกประหลาดตามมาหลอกหลอนเหมือนชายคนนี้หรือเปล่าและเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่า2เรื่องนี้น่ากลัวในแบบไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ที่ด้านล่างนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนด้วยนะฮะโดยเรื่องราวเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องราวของนักเขียนที่มีนามปากกาว่าคินตานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้ก็สามารถแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของนักเขียนที่มีนามปากกาว่าผมชอบแงวดำนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบนักเขียนท่านนี้ก็สามารถแวะไป support นักเขียนท่านนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมเลยไป support นักเขียนเยอะๆนะนักเขียนจะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ